คุณผู้ชมคะเคยสังเกตตัวเองไหมคะว่าเอ๊ะเราเริ่มมีอาการปวดตามข้อแล้วปวดแล้วมีอาการบวมอาการแดงร่วมด้วยหรือเปล่าหรือบางทีเนี่ยปวดตามข้อแล้วรู้สึกว่ากินยาก็ไม่หายพักฟื้นก็ไม่หายประคบก็ไม่หาย
อืม ค่ะ อืม
หรือบางท่านไปตรวจมาแล้วเอ้าเป็นโรคเกาต์นี่นะโรคเกาต์เกิดมาจากอะไรคุณผู้ชมคะต้องบอกเลยนะคะเกิดมาจากกรดยูริกในร่างกายของเราเนี่ยไปสะสมอยู่ในเลือดมากจนเกินไปแล้วพออยู่ในเลือดมากจนเกินไปเขาจะไปลงตามข้อจุดต่างๆทำให้เราเกิดเป็นอาการปวดนั่นเองค่ะ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วต้องบอกว่าคนที่เป็นปวดและทรมานมากบางคนลุกไปทำงานไม่ไหวเลยนะคะวันนี้เรามีเคสผู้ป่วยท่านหนึ่งนะคะเขาป่วยเป็นโรคเกาต์มาเป็น10 ปีแล้วค่ะแต่ทุกวันนี้เขาสุขภาพดีได้อย่างไรไปติดตามกันในสกู๊ปนี้ค่ะ
ผมเป็นโรคเกาต์ครับผมโรคเกาต์มีเกาต์มีความดันโลหิตสูงมีคอเลสเตอรอลครับผม โรคเกาต์มีผลต่อชีวิตประจำวันของผมมากครับเวลามันปวดมาผมไม่สามารถที่จะเดินได้ตอนรับผู้โดยสาร ตอนออกไปทำงานรับผู้โดยสาร ก็ต้องค่อยๆพยุงตัวขึ้นนะครับผมเวลาปวดมากๆผมก็ออกไปทำมาหากินไม่ได้ไปทำงานไม่ได้ เวลาเดินขึ้นเดินลงบันไดลำบากมากครับแม้แต่พื้นราบๆจะเดินไปเข้าห้องน้ำ ก็ต้องมีสิ่งช่วยพยุงครับผมตอนที่ไปหาหมอนะครับตอนที่ไปหาหมอหมอบอกอาการผมอยู่ระดับ9 ถึง 10ครับผมปวดมากครับผมปวดมากตอนนั้นปวดมากลองรักษาหลายๆวิธีทั้งกินยาก็ ตอนที่เป็นแรกๆผมไม่นึกว่าผมเป็นโรคเกาต์ ผมนึกว่าผมแค่ปวดเนื้อปวดตัวเฉยๆเลยไปซื้อยาแบบยาแก้ปวดมากิน ไปยาแก้ปวดมาใช้พอรู้จริงๆก็คือไปหาหมอที่โรงพยาบาล หมอเขาเจาะเลือด ไปตรวจเขาก็เลยเจอโรคเกาต์ เขาก็เลยจัดยาให้ผมกิน ผมกินมาได้สักระยะหนึ่งประมาณสัก 2-3 ปีก็อาการก็มันก็ยังปวดอยู่ครับผมมันก็ยังปวดอยู่มันก็ยังปวดอยู่เรื่อยๆจนผมมาเจอผลิตภัณฑ์ของปาวองเต้ผมลองใช้ต่อเนื่องอยู่ประมาณสัก4ขวดใช้ต่อเนื่องประมาณสัก4ขวดผมใช้แค่4ขวดเห็นผลเลยครับผมอาการปวดจะเริ่มเบาตั้งแต่ขวดที่3เริ่มเบาแล้วขวดที่3ขวดที่4นี่คือไปตรวจแล้วมันไม่เจอแล้ว ไม่เจอค่ายูริกมันมีค่ายูริกครับผมแต่ว่ามันไม่ถึงกับระดับ9ระดับ10มันอยู่ที่ระดับ5ระดับ6ครับผมอย่างอื่นเห็นผลด้วยครับเพราะคุณหมอตรวจเจอผมเป็นโรคความดันโลหิตสูงด้วย ผมไปตรวจ ตอนที่ตรวจเจอครั้งแรกผมอยู่ที่230ค่าความดันโลหิตสูงถึง230ตอนนี้ผมไม่ปวดไม่เมื่อยแล้วครับผมตอนนี้ โรคของผมผมสามารถขยับแข้งขยับขาได้ผมสามารถที่จะขึ้นบันไดได้ผมสามารถที่จะ ขยับเนื้อขยับตัวได้ หลังจากทาน ควบคู่กับ ยาคุณหมอด้วยกับผลิตภัณฑ์ปาบงเต้ด้วย ผมไปตรวจครั้งล่าสุด ความดันผมเหลืออยู่ระดับ100ครับผม มั่นใจครับในผลิตภัณฑ์ตัวนี้ เพราะทำมาจากว่านหางจระเข้แท้ ไม่มีสิ่งเจือปนครับผม สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพนะครับ ลองมาใช้ผลิตภัณฑ์ปาวงเต้ดูครับผม ใช้จริงครับผมใช้จริงเห็นผลจริง
นี่แหละค่ะ
ดีใจกับคุณพี่เขาเหลือเกิน แข็งแรงขึ้นก็คล่องตัวมากยิ่งขึ้นไม่ต้องเจ็บอีกแล้ว
ค่ะ อืม
โดยเฉพาะคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่ชอบทานสตอโอ้โห
ใช่ โอ้โห
ชะอม
นะ
ผักดองไอ้พวกกระถินยอดผักอ่อนๆทั้งหลายปีกไก่เป็ดปีกเป็ดโอ้
อา เออ ใช
ย่เนี่ยแหละค่ะตัวดีนักเลยนะคะยูริกชอบมาก
อืม ใช่แล้วค่ะ
นะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะต้องพยายามทานให้มันน้อยๆนิดนึงคุณผู้ชม เพราะว่าพวกนี้เนี่ยมันจะมีกรดยูริกมาก กรดยูริกสูงถ้าร่างกายของเราเนี่ยขับออกไปไม่หมดเนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มันก็จะไปสะสมเป็นของเสียอยู่ในกระแสเลือด และมันจะไปอุดตามข้อต่างๆ เพราะฉะนั้นเราต้องบอกเลยนะคะ ถ้าคุณผู้ชมเนี่ยอยากจะมีตัวช่วยที่เป็นทางเลือก นอกจากจะทานอาหารให้ครบ5หมู่หมั่นออกกำลังกายนะคะ พักผ่อนให้เพียงพอ แล้วก็ดูแลตัวเอง อาหารที่น้องอ้อมพูดไปเนี่ยอาจจะลด
เบาไม่ได้ห้ามนะแต่ก็เบาๆมือหน่อย่
น้อยลงก็ได้ ใช นะคะแหมมันห้ามปากไม่ได้จริงๆบางทีมันก็อร่อย
อร่อยนะคะ
นะคะแต่ต้องมีตัวช่วยดีๆค่ะนะคะ อย่างอะโลเวล่าปาวองเต้ค่ะ ซึ่งเขามีส่วนช่วยนะคะในการขจัดเซลล์เสียนะคะ แล้วก็ช่วยสร้างเซลล์ใหม่ค่ะ กระตุ้นให้เกิดการสร้างเซลล์ใหม่นั่นหมายความว่าอะไร เวลาเขาขจัดเซลล์เสียกรดยูริกออกไปเสร็จปุ๊บเนี่ยเซลล์ใหม่ที่เกิดขึ้นมันก็เลยลดอาการการอักเสบทำให้อาการปวดต่างๆเนี่ยลดน้อยลงเหมือนเคสเมื่อสักครู่นี้
ใช่แล้วค่ะ
ลุกขึ้นมาเป็นวินมอเตอร์ไซค์ได้เหมือนเดิมดูแลครอบครัวได้เหมือนเดิม
ใช่ ทำงานได้เหมือนเดิมนะโอ้โหทำงานไม่ได้เวลาปวดขึ้นมาทำอะไรไม่ได้จริงๆแค่นอนอยู่เฉยๆยังลำบากแล้วเราก็ต้องมีตัวช่วยดีๆนะคะและยิ่งวันนี้ค่ะโปรโมชั่นพิเศษของเราพลาดไม่ได้เลยค่ะโปรโมชั่นของเราในวันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ3แถม1นะคะในราคาเพียง
ใช่ค่ะ ใช่ อืม ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
3,750 บาทนะคะหรือว่าคุณผู้ชมท่านไหนบอกอยากลองก่อนนะขอลองก่อนได้ไหมได้ค่ะจัดให้นะคะ1ขวดในราคา 1,250 บาทคุณผู้ชมดูทางบ้านโอ้โหดีเลยโอ้โหว่านหางจระเข้มันช่วยได้ดีขนาดนี้เลยเหรอ
ค่ะ อืม ค่ะ
หลังบ้านมีเดี๋ยวแหละเย็นนี้ฉันจะตัดเลยแล้วเอาวุ้นเอาอะไรมันมารับประทานได้ไหมคะพี่มิ้น
ได้ไหม ไม่ได้นะคะคุณผู้ชมต้องบอกว่านะคะเราไม่ใช่จะว่านหางจระเข้ที่ไหนมาทำก็ได้นะคะเพราะว่าอะโลเวล่าปาวงเต้ตัวนี้เนี่ยเรามีการคัดสรรสายพันธุ์พิเศษมีผลงานวิจัยนะคะจากต่างประเทศแล้วก็มีผลการทดลองผลการทดสอบจากห้องแลบมาแล้วแล้วก็มีผู้ใช้จริงมาแล้วนะคะจากต่างประเทศและคนไทยเพราะฉะนั้นเขาเรียกว่าเป็นเอกสิทธิ์ละกันค่ะสำหรับอะโลเวล่านะคะชนิดนี้และสูตรนี้สำหรับอะโลเวล่าปาบงเต้ยี่ห้อนี้ยี่ห้อเดียวเท่านั้นตัดหลังบ้านมาไม่ได้นะคะ
<laughs> ได้ไหมคะ ค่ะ ค่ะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ค่ะ
นะ ค่ะแล้วเขามีวิธีรับประทานนิดนึงนะคะเพื่อให้เห็นประสิทธิภาพและประสิทธิผลของการดูแลตัวเองก็คือใน1ขวดเนี่ยเราจะมีแก้วไปให้คุณผู้ชมเรียกง่ายๆว่าแก้วเป๊กอะค่ะแก้วเล็กๆนะ
ดีที่สุดให้ดีที่สุดนะคะ ค่ะ
คือตอนเช้าเนี่ยเราเทไปก่อน1แก้ว ดื่มขณะที่ท้องว่างเลยค่ะ แล้วก่อนนอนดื่มก่อนนอนขณะท้องว่างเช้า1เย็น1ค่ะ แค่นี้เองคุณก็สามารถดูแลสุขภาพของคุณได้แล้ว
ใช่
จบครบเครื่อง
ง่ายๆ ขวดนึงนะขวดใหญ่ๆนะไม่ใช่ทานวันสองวันหมดนะคะคุณผู้ชมขาทานกันเป็นเดือนอ่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าขวดไหนนะคะ ที่เปิดแล้วค่ะน้องอ้อมคุณผู้ชมค่ะเปิดเสร็จแล้วใช่ไหมให้เอาแช่เย็น แต่ถ้าขวดไหนที่ยังไม่ได้เปิด
ไม่ต้องแช่ก็ได้
ไม่ต้องแช่ก็ได้
ใช่นะคะ
นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้เลยน้องอ้อม
ดัง นี่แหละค่ะคุณผู้ชมขาเห็นได้ชัดๆทานกันง่ายๆรสชาติก็ดีค่ะไม่ได้ทานยากทานเย็นก้ำกลืนอะไรอย่างนี้ไม่มีนะคะ
นี่อร่อย ค่ะ
คุณผู้ชมสามารถสนใจโทรเข้ามาได้เลยค่ะที่เบอร์ 0853458833 0853458844 หรือตาม Facebook นะคะอโลเวล่าปาวองเต้นะคะ Facebook 5เช้าช้อปปิ้งก็ได้นะคะโปรค่ะเน้นเลยนะคะวันนี้3แถม1ราคาเพียง
ค่ะ
3,750 บาทนะคะหรือว่าใครอยากจะทดลองลองก่อนได้เลยไม่มีปัญหานะคะ1ขวด 1,250 บาทคือนอกจากโรคเกาต์คุณผู้ชมทางบ้านบอกโอ้ยไม่ได้เป็นเกาต์อะเป็นเบาหวานอะทานได้ไหมคะพี่มิ้น
ค่ะ แนะนำให้ทานค่ะ เพราะว่าอย่างคุณแม่พี่มิ้นเนี่ยนะคะจากที่ส่งไปให้รับประทานนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ต้องบอกเลยนะคะว่าปกติคุณแม่เป็นเบาหวานเป็นความดันเป็น
อุ้ย ค่ะ เป็นทุกอย่างโรคชุด
ใช่เป็นมา
เป็นเซตแพ็ก เกจ combo set นะคะ
combo set AR ดึงสะดือฉีดอินซูลินนะคะ
ค่ะ <laughs> ค่ะ
อันนี้ต้องก็เลยแบบพอฟังข้อมูลจากอาจารย์ที่อาจารย์มาเสร็จปุ๊บเนี่ยก็เลยส่งไปให้คุณแม่รับประทานปรากฏว่าปกติคุณหมอจะนัดคุณแม่พี่มิ้นเนี่ยตรวจเบาหวานทุกๆเดือน
ค่ะ
ปรากฏว่าพอส่งอะโลเวล่าปาวงเต้ไปให้ทานเรื่อยๆเนี่ย คุณหมอนัดคุณแม่4 เดือนครั้งน้องอ้อม
ยาว
ยาวๆบอกว่าเอ้า
ยาวๆไป
คุณบัวเขียวสุขภาพคุณดีขึ้นแล้วในไงรู้ชื่อจริงกันหมดเลย
ค่ะ รู้คุณแม่ชื่อบัวเขียวนะคะ
ใช่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นมอง
<laughs> อ่ะอยากสุขภาพดีเหมือนคุณแม่พี่มิ้น
ใช่ค่ะอันนี้
ต้องจัดเลยค่ะ
เป็นผลพลอยได้
ถูกต้องนะคะกับโปรโมชั่นวันนี้ค่ะ3แถม1นะคะราคาเพียง 3,750 บาทค่ะชุดทดลองก็มีนะคะ1ขวด 1,250 บาทโทรศัพท์เข้ามาเลยนะคะที่เบอร์ 0853458833 0853458844 นะคะหรือว่าจะสแกน QR Code นะคะหรือว่าติดตามมันได้ใน Facebook ค่ะ
ค่ะ
ไปสั่งได้เลยได้ทุกช่องทางแถมง่ายๆมีเก็บเงินปลายทางราคานี้ก็ส่งฟรีถึงบ้านด้วยไม่ต้องมาบวกยิบบวกยับแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะสุขภาพดีมีไปให้ถึงหน้าบ้านแล้วล่ะค่ะ
ใช่ ผลพลอยได้นิดนึงนะคะถ้าสมมติว่าบางคนบอกฉันไม่ได้เจ็บฉันไม่ได้ป่วยฉันทานได้ไหมได้ค่ะ
ค่ะ แต่อ้อมมันไม่ได้มีโรคอะไรอย่างเงี้ยอ้อมทานได้ไหมคะพี่มิ้น
ทานน้องอ้อมทานได้เลยเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะอย่างมินเองเนี่ยก็ไม่ได้เป็นโรคอะไรค่ะแต่ด้วยความที่ว่าเวลาสั่งโปรเนี่ยสั่ง3แถม1
ค่ะ ขอตัวแถมขอตัวแถมขอ
จะได้4 ใช่ จะได้4ใช่ไหมมินก็ส่ง3ขวดเนี่ยไปให้คุณพ่อคุณแม่ที่เชียงรายแล้วก็1ขวดเนี่ยเอาไว้ทานเองปรากฏว่าผลพลอยได้คืออะไรไหมผมเราแข็งแรงผิวเราดีขึ้นค่ะเพราะว่าอาจารย์เคยบอกว่าสามารถเอามาพอกหน้าได้เอามาพอกผมได้อันนี้เป็นผลพลอยได้นะคะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมรีบสั่งซื้อเข้ามากันได้เลยค่ะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
0853458833 0853458844 โปรโมชั่นพิเศษจัดให้สำหรับรายการ 5 เช้าเมาส์ใหญ่ค่ะ
ห้ามพลาดนะคะเพื่อสุขภาพที่ดีของคุณค่ะแต่วันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะอ้อมกับพี่มิ้นขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ <laughs>